ได้เลยค่ะ โค้กไม่ใส่น้ำแข็ง 10 บาทนะครับ
เอาน้ำเขียว ใส่นี้ให้หนูได้ไหม
เลือกดูเมนูก่อนค่ะ ไข่มุกวิปครีมคอนเฟกต์มีนะคะ
เอานมชมพู
นมชมพูไซส์ไหนดีคะ 17 20 30 20 บาทเลยนะ ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ ได้เลยค่ะ นมชมพู 20 เพิ่มวิปครีมเป็น 30 บาทนะคะ ใส่ไม่ได้ใช่ไหม 17 บาทก่อนครับ เต็มรถซาเล้งได้เลยจ้า พี่ดูให้นะคะ
แล้วก็พอไข่นะ พอเป็นคนละฝากด้วย
รับฝากทุกอย่าง แต่อย่าลืมนะ ลืมต้องมารอวันจันทร์เลยนะ
โรงเรียน
โค้กแช่สอง ด้านหน้าก่อนนะ
ไม่ แต่ว่ามันเอาจักรวาลไป
มีเพิ่ม
พวกผมชื่อน้ำอะไรลูก แดงเท่าไหร่นะ แดง 5 บาท
ค่ะ
ไปไหม
โค้ก 10 บาท
เอาเปล่าไปสิ
ไปซะ
พี่ป๊อปจะมานะ ได้เลยจ้ะ ส้มนะ เดี๋ยวมา
ครับ สักครู่นะ ขอบคุณครับ ขอพี่เปิดฝาหน่อย
ของหนูเป็นเป๊ปซี่นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทำ 17 บาทจ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ